เป็นสามกรณีนะ หรือดูง่ายๆก็ดูจากในตารางนี้ก็จะเห็นชัดว่าอันไหนมีหรือไม่มี
ถ้าเป็น ไอ พีดี
อืม
จ่ายหมด
อืม
deduct
อ่ะพอเนี่ยสามจุดหนึ่งเห็นไหมที่พี่บอกอ่ะ
ถูกไหม พอมาขึ้นมาเป็น โอ พี ดี เนี่ยไม่มีจ่ายแล้ว
ไม่มี โรคมะเร็งก็ไม่มีได้รับสามแสนเต็มๆเออ
เพราะ โอ พี ดีแกเสียค่า โอ พี ดี พันสอง แกจ่าย deduct ห้าพันนี่ควักกัน
<laughs>
วุ่นเลย
เออเนาะเนาะไม่งงเนาะอ่ะโอเคอ๋ออ่ะพี่ข้ามเรื่องนี้ชาวต่างชาตินะคะก่อนหน้านี้รู้สึกตอนช่วงโควิดเราจะฮิตขายชาวต่างชาติกันมากนะคะซึ่งก่อนหน้านี้มันวุ่นวายเรื่องต้องมีเอกสารนู่นนี่แน่นต้องอยู่ประเทศไทยหนึ่งร้อยแปดสิบวันอะไรพวกนี้เนาะงั้นตอนนี้พี่สรุปง่ายๆเลยค่ะเพราะว่ามันขายผ่านระบบแท็บเล็ตแล้วถ้าลูกค้าหนูมี อาร์ เอ็ม กับแบงค์หนูขายได้หมดเลยค่ะ
อ่า
เออเคลียร์ไหมจากคนไทยต่างชาติภาษาไหนเชื้อชาติไหนเราไม่สนด้วยนะอเมริกงอเมริกาก็ไม่สนนะคะไม่ได้เหมือนไม่ต้องมีแฟกก้าเหมือนของประกันชีวิตนะคะดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยบอกเลยว่าถ้าเขามี อาร์ เอ็ม เพราะหนูต้องได้ อาร์ เอ็ม ก่อนมี อาร์ เอ็ม ในแบงก์ก่อน อาร์ เอ็ม คีย์ผ่านของพี่ก็คีย์ได้ยึดจาก อาร์ เอ็ม
อืม
ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องถามอะไรลูกค้าเยอะเพราะไม่ขอเอกสาร
ทีนี้ถ้าเป็นกรณีเด็กน้อยอ่ะมันมีวิธีการสร้าง อาร์ เอ็ม โดยการสร้างเฉยๆไม่ได้เปิดบัญชีก็มีนะเดี๋ยวให้น้องศึกษาเพิ่ม
ได้
เนาะมันมีวิธีให้สร้าง อาร์ เอ็ม ในระบบเว็บ
ใช่เบื้องต้น
เพราะว่าถ้าไม่มีอาร์เอ็มเราซื้อ
สร้างสร้างอ้างอ้างอิงจากข้อมูลพ่อแม่ใช่ไหมคะน้องไม่ต้องมาเซ็นไม่ต้องมาเสียบบัตรไม่ต้องมาเสียบการ์ด
ใช่ใช่ ใช่ อ่า
อันนี้ก็เป็นหนึ่งความรู้ใหม่ของพี่นะ
เพราะว่าถ้าไม่มีอาร์เอ็ม อ่ะเราจะขายผ่านแท็บเล็ตไม่ได้
ใช่
เพราะว่าของไทยวิวัฒน์ขายผ่านแท็บเล็ตอย่างเดียวล้วน
ของอินก็ขึ้นแล้วนะรู้สึกว่าเขาให้ขายแค่ พี ซี ถึงเดือนนี้มั้งเขาจะถอดออกนะคะอาคเนกำลังรอต่อค่ะ
ๆอ่ะจ้ะ
จ้ะแท็บเล็ตทั้งหมดค่ะข่าวดีค่ะ ของอินขึ้นแล้วแต่เพียงแค่เผอิญมันมันน่าจะมีเรื่องของการ delay เขาก็เลยยังให้ขายผ่าน พี ซี ได้อยู่แล้วของอินอ่ะต่อไปอ่ะเหมือนกันเลยค่ะคือทุกเจ้าอ่ะถ้าไม่มี อาร์ เอ็ม อ่ะเราก็จะคีย์ไม่ได้
อืม
แต่ตอนเนี้ยของเจ้าอินมันยังสร้าง อาร์ เอ็ม ยังขายอ้างอิง refer จากคนอื่นได้ถูกไหมเห็นไหมรู้ลึกรู้จริงเห็นไหม
เหมือนจะอยู่ไทยประกัน
แต่ไทยมาทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยพอตัดออกจากระบบยกออกจาก พี ซี ทันทีเลยไม่ไม่ให้โอกาสเลยอ่ะแล้ว
เขาเรียกว่าทันสมัยกว่าเห็นไหมเรา hyper ไงเรา hyper
จ้ะ โอเคค่ะ ไอทีหนูลาออกไปสองคนเลยอะค่ะ
อ่ะ มึนไงมึน hyper
มึนมึนนะคะก็ตามนั้นส่วนหญิงตั้งครรภ์ก็ขายได้อีกเช่นกันไม่ต้องถามว่าเขาอายุครรภ์เท่าไหร่เพราะว่าซื้อ product เนี้ยการตั้งครรภ์ไม่คุ้มครองอยู่แล้วมันคุ้มครองโรคอื่นไม่คุ้มครองการตั้งครรภ์ไม่ใช่ค่าคลอดค่าอะไรไม่มีและถ้าเจ็บป่วยมีอาการแทรกซ้อนในเรื่องของการตั้งครรภ์ประกันฉบับนี้ก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวกับค่าคลอด อ๋อ
แต่ว่ามันก็รองรับเนาะอ้าวบางคนทำไมอ่ะฉันป่วยฉันเป็นโรคอื่นเอ้ยฉันฉันท้องฉันเป็นโรคอื่นไม่ได้หรอมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์เขาก็ต้องควรจะมีสิทธิ์ถูกป่ะ เออ
ซื้อได้
ประกันชีวิตถ้าอายุครรภ์เกินเจ็ดเดือนไม่ขาย
ใช่ใช่
ต้องรอคลอดก่อนอีกคลอดไปอีกสามเดือนถึงจะขายได้
รอข้อ
อ่ะนะคะอันนี้ก็ต้องรู้ไว้นะเราจะได้หาทางเข้าได้ไงยิ่งรู้เยอะๆเราจะหาทางหาลูกค้าเราเจอ
ต้องให้แข็งแรง
นะคะโอเค อันนี้คำถามห้าข้อ คำถามห้าข้อดูเหมือนงงดูเหมือนเยอะถามไปบางทีลูกค้าก็ฟังแบบง่วงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอบไม่เคลียร์บ้างก็มีแต่สิ่งที่เป็นผลกระทบคือถ้าเมื่อไหร่เขาตอบไม่เคลียร์หรือเราตอบคำถามเข้ามาว่าไม่เคยไม่ใช่ไม่เป็นไม่มีมันก็จะเกิด case study อย่างที่เล่าให้ฟังอะค่ะว่าพอถึงเวลามันเคลมไม่ได้แล้วถามว่าลูกค้าเคลมไม่ได้ใครคะที่จะโดนคนแรก
ก็อ่านใหม่
เออหนูนี่แหละจะมาหน้าสาขาเลยแหละนะคะอันนี้สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นตอนถามเนี่ยโอเคไม่เป็นไรคำถามมันเยอะเนาะบางทีลูกค้าก็เออไม่เคยไม่เป็นไม่มีไม่ใช่สุดท้ายเราสรุปกับลูกค้าอีกทีนึงค่ะขอประทานโทษนะคะคุณนุ้ยไม่ทราบว่าที่ผ่านมานะคะคุณนุ้ยอ่ะไม่เคยมีการปรึกษาอะไรทางการแพทย์เลยใช่ไหมคะเคยมีอาการอะไรผิดปกติที่ไม่ไปหาหมอแล้วซื้อยากินเองไหมคะอะไรเงี้ยหรือว่าเคยเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเพราะว่าการซื้อประกันสุขภาพ point สำคัญคือลูกค้าต้องเคลียร์จริงๆมีหลักสุจริตใจกับเราจริงๆมันจึงจะทำให้การถือประกันฉบับนี้ไม่เกิดปัญหาว่าลูกค้าเคลมไม่ได้ เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น อันนี้แล้วแต่ลูกค้าละค่ะพูดมาขนาดนี้จะเล่าก็เล่าถ้าไม่เล่าอยากปกปิดก็ไม่ว่าอะไรแต่สุดท้ายพอมันเกิดการเคลมไม่ได้จะได้ไม่ต้องมาว่าเราเพราะเราพูดแล้วถูกไหมแล้วพอเขาพูดแล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะค่ะยกหูหาพวกพี่ทันทีเลยว่าพี่ลูกค้าตอบแบบนี้มันอยู่ในเงื่อนไขไหมรับได้หรือเปล่าคุยกันเลยค่ะให้มันจบณวันที่ลูกค้ายังไม่ได้สมัคร เนาะอย่ารอให้กรมธรรม์มันอนุมัติไปอย่างที่บอกปีนี้ผ่านพ้นปีหน้าผ่านพ้นพอปีที่สามดันมาเคลมซะแล้วไปรู้ว่าไอ้ก่อนที่เขาจะทำประกันกับเราสามปีเนี้ยเขาเคยไปผ่านิ่วมาเขาเคยมีฝีที่ท้องเขาอย่างเงี้ยค่ะปฏิเสธหมดนะคะต่อให้จะเป็นถึงมาแล้วสามปีสิบปีก็ตามเราถือว่าลูกค้าปกปิดเราไงเพราะ product นี้มันบอกว่าไม่รับ อันนี้คือเรื่องข้อเท็จจริงที่อยากเน้นมากๆนะคะ อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะอันนี้ก็จะไล่ไปเร็วๆแล้วเนาะให้รู้แค่ว่าในสไลด์ใส่อะไรมาให้บ้างแล้วจะดูอะไร อันนี้ตัวอย่างเดี๋ยวค่อยไปอ่านเองอะเงื่อนไขการพิจารณารับประกันค่ะเนื่องจากเรามีงานต่ออายุเกิดขึ้นแล้วหรือเราขายลูกค้าใหม่พี่ก็อยากให้เอาตารางนี้แนะนำลูกค้าเลยว่าพี่คะประกันสุขภาพอะมันเป็นเรื่องของการที่บริษัทประกันเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเพิ่มเบี้ยหรือปฏิเสธการต่ออายุได้เพราะสัญญาเนี่ยจริงๆมันเป็นปีต่อปีแต่ถ้าลูกค้ามาต่ออายุต่อเนื่องต่ออยู่ในช่วงระยะเวลาที่เราให้ต่อคุณจะได้รับความคุ้มครองต่อเนื่องไม่นับระยะเวลารอคอยใหม่ แค่นั้นเองแต่จริงๆมันคือสัญญาปีต่อปีมันก็เลยเป็นที่มาว่าพอเป็นเบี้ยต่ออายุพวกหนูก็ได้ผลงานด้วย มันจริงๆคือการมันมันคือการเปิดกรมธรรม์ใหม่แหละแต่มันแค่ความคุ้มครองลูกค้าต่อแล้วพวกเราไม่ต้องคีย์งานใหม่แค่ส่งเอกสารชำระเบี้ยให้พวกพี่เดี๋ยวพวกพี่คีย์ให้จากการส่งเล่มให้ลูกค้าส่งบัตรให้ลูกค้าพวกเราไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ช่วยเฉยๆพอส่งรายงานมาปุ๊บอ่ะลูกค้าชื่อฉันนี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวฉันตามแต่ถ้าเมื่อไหร่พอส่งลงมาสาขาเห็นว่าเซลล์คนนี้ลาออกไปแล้วผู้การต้องรีบทำอย่างด่วนคือให้ใครก็ได้ค่ะตามตามเสร็จลูกค้ามาจ่ายเงินให้ลูกค้าพยายามต้องให้ลูกค้ามาจ่ายกับเราหรือถ้ามันไม่สะดวกจริงๆไม่เป็นไรเอกสารชำระเงินน่ะต้องให้มาถึงเราส่งไลน์ส่งเมลมาก็ได้เพราะมันมีความจำเป็นแบบนี้ค่ะถ้าหากมีการลาออกเกิดขึ้นของเซลล์พี่กุ๊กต้องส่งเมลพร้อมกับหลักฐานการชำระเงินไปที่ไทยวิวัฒน์เพื่อที่จะขอเปลี่ยนเซลล์ ไม่งั้นงานอ่ะมันจะไม่มีเซลล์ดูแลเสียของคะแนนหนึ่งแสนแสนหนึ่งก็คือ สองพัน ถูกไหมงานเข้าสาขาอย่างเดียวแต่ไม่มีเซลล์ดูแล มันเสียค่ะนะคะก็เลยอยากจะฝากเรื่องนี้แต่ถ้าเป็นแบบเซลล์ยังอยู่แต่ถึงจะย้ายสาขาอย่างน้องโมย้ายสาขามาใช่ไหมแต่มีงานต่ออายุถ้าโมตามอ่ะ เซ็นทรัลไม่ได้นะ งานจะเข้าบ้านที่นี่แต่เข้าโมเหมือนเดิมเพราะว่าโมยัง active อยู่ใน ที เอ็ม บี อืมนะคะอันนี้สำคัญมากๆส่วนอันนี้เป็นเงื่อนไขเกณฑ์เนาะถ้าแบบเขาไม่เคยเคลมเลยก็คือใช้เบี้ยเดิมมีการให้ส่วนลดถ้าเคลม หนึ่งถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เบี้ยเดิมแต่ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแต่ว่าไม่เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือใช้เบี้ยใหม่แต่ถ้าเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็มาดูว่าข้างล่างเขาอายุเท่าไหร่เคลม ไอ พี ดี กี่ครั้ง โอ พี ดี กี่ครั้ง ถ้าเกินก็ปฏิเสธการต่ออายุทุกรายนะคะ ส่วนวิธีการส่งเอกสารก็คือตามนี้นะคะ ส่งแล้วโทรบอกหน่อยนะ เงื่อนไขสถานที่ให้ความคุ้มครองสุขภาพให้ความคุ้มครองในประเทศไทยเท่านั้นแต่ถ้าเป็นอุบัติเหตุคุ้มครองทั่วโลกแต่ลูกค้าต้องสำรองจ่ายกลับมาตั้งเบิกคืนที่ประเทศไทยนับตามค่าเงินบาทไทยวันที่คุณมาส่งเคลมนะคะ ต้องย้ำนะ เกิดค่าเงินบาทมันแบบ
โหค่ารักษาพยาบาลที่นู่นแพงมาก
ใช่
แพงมาก
ใช่
เออ
นะคะแต่อันเนี้ย
เราไม่ต้องตีเป็นเงินไทย
ถ้าลูกค้าถือตัวเนี้ยแล้วลูกค้าจะเดินทางต่างประเทศอะค่ะจริงๆลูกค้าก็อาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อตัวประกันเดินทางก็ได้นะคะ
อันนี้มันก็คุ้มครองใช่ไหม
ใช่ค่ะก็มันคุ้มครองอุบัติเหตุทั่วโลกไง ประกันเดินทางมันก็คุ้มครองแค่อุบัติเหตุแต่สุขภาพไม่คุ้มครอง
สมมติ สมมติเขา เครื่องบินตกอะไรอย่างเงี้ยคุ้มไหม
คุ้มครองค่ะ
ก็ให้เลย
อุบัติเหตุไงได้ พี เอ ด้วย
ใช่ไหม
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
ได้เลยใช่ไหม
ใช่
เออเขาก็ไม่ต้องซื้อหรอกอืม
แต่ว่าต้องถามก่อนว่าลูกค้าเดินทางไปที่ไหนถ้าในเอเชียหรือว่าในประเทศอ่ะบางคนเขาซื้อประกันเดินทางเพื่อที่เขาเผื่อเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตเนาะแต่ว่าถ้าถ้าเป็นต่างประเทศในโซนของยุโรปเนี้ยค่ะ ต้องจำเป็นต้องซื้อ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของการที่เครื่อง delay กระเป๋าเดินทางหาย หรืออะไรเงี้ยคือมันมีความคุ้มครองอื่นเพิ่มเติมอีกเออเออนะคะก็จะประมาณนั้นนะคะคราวนี้ระยะรอคอยค่ะ
อืม มันมันมันต้องต่อเครื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ของเรามี สามสิบ วันกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะ ก็ สามสิบ วันโรคทั่วไปปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไอจามท้องเสีย แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นโรคร้อยเอ่อแปดโรคนี้นะคะ มีระยะรอคอยทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะคะ เนื้องอกริดสีดวงอะไรพวกนี้ค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งนี้ต่อให้เกินระยะรอคอยย้ำถ้าพบว่าเคยมีประวัติที่เป็นมาก่อนการทำประกัน เราก็ยกเลิกหมดนะคะ ไม่จ่าย อันนี้โควิดค่ะ ที่เมื่อกี้พี่กุ๊กถามโควิดเหมือนเป็นโรคทั่วไปให้ความให้มีระยะรอคอย สามสิบ วันนะคะ แต่มันมีเงื่อนไขค่ะ เหมือนประกันโควิดเดียวๆที่เขาขาย ถ้าคุณเดินทางไปในประเทศเสี่ยงมา เขาบอกไม่ให้ไปคุณไป เขาบอกไม่ให้ไปตรงนั้นที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยงคุณไป
อ่าอ่า
แล้วคุณติดกลับมา
ชุมชนเสี่ยงอะไรเงี้ย
ไม่ให้การรักษานะคะ เออไม่มีค่ารักษาให้นะ ประกันโควิดก็ไม่จ่าย <laughs> ไม่ใช่แค่ไทยวิวัฒน์ day case ค่ะ ยี่สิบสอง รายการนี้ สลายนิ่วต้อ เดี๋ยวนี้ไปแค่วันเดียวก็เสร็จแล้วเนาะ หมอให้กลับบ้าน แต่ลูกค้าสบายใจได้ค่ะ ถ้าถือแผนประกันนี้ ยี่สิบสอง รายการนี้ เราจ่ายแบบผู้ป่วยใน แสดงว่าถ้าคุณซื้อค่ารักษาไว้ สามแสน คุณก็ได้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาล สามแสน นะ
ให้แบบผู้ป่วย
ใช่ ให้แบบผู้ป่วยใน แล้วถ้าซื้อชดเชยรายได้ คุณก็มาเบิกชดเชยรายได้คืนได้หนึ่งวัน หนึ่งพัน บาทนะคะ การใช้สิทธิ์มีบัตร Care Card ให้นะคะ แต่อย่างที่บอกตอนนี้บัตร Care Card อะไม่ต้องกังวลแล้วว่ามันจะหายมันจะไปไหนมันจะลืมเอาไปหรืออะไรก็ตาม เพราะว่ามีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดแล้วนะคะ ยังไงอยากให้ลูกค้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เอกสารที่ต้องเรียกร้องสินไหมส่งถึงใครเนี่ยค่ะแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ แอปพลิเคชันตัวนี้ดาวน์โหลดจาก คิว อาร์ Code นี้นะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดบัตร Care Card ได้หาโรงพยาบาลได้โทรหาเจ้าหน้าที่ไทยวัฒน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สามารถที่จะดาวน์โหลดตัวหนังสือรับรองการลดหย่อนภาษีได้ แล้วก็มีส่วนลดต่างๆที่เป็น partner ที่เราไปดิวมานะคะ จะจบแล้ว การยกเลิกอ่ะ อย่างที่บอกยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่ได้หักห้าร้อยเป็นค่าธรรมเนียมการออกกรมธรรม์แต่หักเป็นตามรายเดือนที่ลูกค้ามายกเลิก ถ้าถือมาแล้วในช่วง ถึงหนึ่งเอ่อหนึ่งวันถึงหนึ่งเดือน เราก็จะหักเบี้ยไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสองเดือน คือไม่มีวันนะ เป็นเดือนนะคะ ถ้าถ้าถ้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเดือนกับอีกสามวันคิดเป็นสองเดือนนะคะ เราก็หักค่าเบี้ยที่เหลือคืนให้ลูกค้า ยกเลิกได้นะ
หนึ่งเดือนสองวันคิดสามสองเดือน
ยกเลิกได้เออใช่
เหลือสองวัน
นะคะ
เกินไม่ได้หักได้
อ้าวคะแนนนะคะ ก็เพิ่งได้รับการยืนยันแล้วเห็นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมางงเหมือนกัน ก็เขาบอกว่าแสนละ สองพัน เหมือนเดิม กลับไปที่เดิมของปีที่แล้ว
อ่ะ ทำไมอ่ะ
พี่กุ๊กได้ข้อมูลว่าไงคะ
ยัง
อันนี้หนูถามทุกเขตเลยนะเนี่ย
เหรอ
จริง แต่ตอนไปประชุม บี ยู เดือนที่แล้วเขาบอกว่าล้านละพันสอง เออ คิดในใจ
ใช่สิ
ขายเหนื่อยเนาะ ล้านละพันสอง แล้วเมื่อไหร่จะได้ล้านวะ เออ
มันเปลี่ยนบ่อยมากพี่จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ใช่เท่าที่ทราบอะเขตก็บอกว่ามันยังไม่นิ่งแต่นะตอนนี้ให้กลับไปที่เดิมก็เลยเออเอาตารางนี้ขึ้นก่อนหน้านี้ถอดตารางนี้ออกไปนะคะอันนี้คำนวณคะแนนให้แล้ว ลองดูเดี๋ยวให้พี่กุ๊กอัปเดต
ล้านเท่าไหร่นะเอ้ยแสนเท่าไหร่นะ สองพันแสนละสองพัน
สองพัน ของเอ็มสองพันเจ็ด
เออ
เกลียดมันนะคะ <laughs>
เกลียดด้วยเหรอ
อ่ะโอเค ตรงนี้นะคะเป็นรายชื่อของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลทุกท่านอยู่นุชจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องสนใจเรื่องภาคหรอกค่ะเพราะเอาเข้าจริงๆเราก็มีกันแค่สิบสองชีวิตในฝ่ายเราเนี่ยที่ทำงานกับทุกสถาบัน
เราจะวิ่งกันอยู่
เอาเป็นว่าด่วนโทรหาใครก็ได้นะคะรักใครชอบใครนะคะเนี่ยหน้าตาแต่ละคนก็
add ไลน์ไว้รักใครชอบใคร add ไลน์ไว้
เออก็จัดไปนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วพี่นุชช่วงนี้เล่นตัวพอโทรปุ๊บตัดสายแล้วก็โทรหาเบียร์นะคะ <laughs> เออ
present ไง present อยู่
จริงค่ะแล้วก็ทำหลายอย่างก็เลยแบบเออแต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้นุชรู้สึกนุชมีปัญหาเรื่องไลน์ น้องๆเองก็น่าจะเหมือนกันและข้อมูลในข้อมูลในโทรศัพท์มันเริ่มเยอะถ้าโทรไลน์อ่ะบางทีมันไม่เด้งมันไม่เตือนเชื่อไหมว่าบางทีมีผู้การคนนึงโทรมาตั้งแต่สี่โมงเย็นนุชกลับไปถึงบ้านมาเปิดเครื่องแล้วแล้ว refresh อ่ะต้องใช้การ refresh เครื่องตลอดเวลาค่ะ มันค่อยมาเด้งว่าผู้การโทรมาแต่ไม่มีเตือนจริงๆมันไม่เหมือนโทรศัพท์ถ้าเราไม่รับมันจะมี missed call เนาะเอออย่างน้อยเรายังได้แบบเออใครคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอยากให้ใช้โทรศัพท์นะ โทรศัพท์โทรศัพท์ดีกว่านะคะเนี่ยเบอร์มือถือทุกคนนะคะแต่ก็ถ้าเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือวันหยุดอ่ะก็ช้าบ้างอะไรบ้างเนาะ
ก็ ก็อย่ารบกวน
ไม่มันเป็นเบอร์ออฟฟิศไงพี่กุ๊กบางคนเขาก็ปิดเครื่องเขาก็ไม่รับอะไรประเภทนี้แต่นุชกับเบียร์ไม่เคยปิดเครื่องค่ะมีแต่รับช้าเบียร์บางทีก็พาสาวไปกินข้าวอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออก็
อ๋อ อาเบียร์
ให้เวลาเขาหน่อยเพราะว่าระหว่างวันเขาก็อยู่กับคนแก่เนาะเออให้เขาไปไปไปของเขาบ้างอย่างพี่นุชอย่างเงี้ยก็ต้องแบบขออ้อนสามีบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเนาะ
เอามีสามีแล้วเหรอ
เออสามีที่ อ่ะแน่นอนค่ะสวยขนาดนี้นะคะพี่กุ๊ก <laughs> อ่ะส่วนเบอร์นี้ค่ะหลายคนไม่กล้าโทร back office ถ้าเป็นเวลาทำการอ่ะหนูโทรได้เลยเพราะถ้าหนูกดหนึ่งสองสามหนึ่งแล้วหนูต่อไปตรงนี้เลยนะไม่ต้องรอสายนะคะมันจะเป็นเบอร์โต๊ะตรงของพี่ๆเขาหนูคุยได้เลยหนูมาจาก ที เอ็ม บี ค่ะพี่หนูรบกวน ทุกคนช่วยเหลือกันได้หมดนะคะบางคนพอให้เป็นเบอร์ต่อเบอร์ออฟฟิศอะไม่ค่อยกล้าโทรไม่รู้เป็นอะไรกลัวจะต้องไปรอสายไม่ต้องเพราะว่าเชื่อไหมว่าถ้าโทรหนึ่งสองสามหนึ่งเอาคนแรกก่อนโทรหาเบญจพรสองเก้าห้าหนึ่ง โทรศัพท์บริษัทพี่มันดีมาก เบียร์เทปป่ะไม่ได้อัดโอเค <laughs> นินทาเขา ถ้าสองเก้าห้าหนึ่งมันไม่ว่างปุ๊บนะมันเด้งไปไล่ทีละเบอร์เลยอะจริงๆเพราะยังไม่ต้องกลัวไม่มีคนรับสายโทรเนี้ยรับสายเร็วกว่าพวกพี่อีกจริงเพราะมันจะมีเด้งไปที่ทุกโต๊ะเลยอะค่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่ง
เดี๋ยวก็แล้วก็บอกว่าขอขอสายพี่เบญจพรค่ะเดี๋ยวเขาจะดูให้อ๋อเป็นเบญจพรติดสายเดี๋ยวก็เขาเดี๋ยวเขาก็โทรกลับ
มีไฟล์นี้ให้พี่ไหมเนี่ย
มีค่ะ
ไฟล์ที่หนู present อันเนี้ยเออเออส่งให้พี่ด้วยนะ
มีเนี่ย ไฟล์เนี้ยได้ค่ะอ่าเบียร์ส่งเลยจ้ะ
เพราะว่าที่เบียร์ส่งมันไม่มีหน้าเนี้ย
อ่ะ
อ๋อมันเป็นเซลล์คิดครับเดี๋ยวส่งให้
มันอยู่ตรง
เออเออเออ
อันนั้นอันนั้นแค่เฉพาะเซลล์คิด
เป็นเซลล์คิดอ่า
เออเออเออ
แต่นี้ในกลุ่มมีนะ อ่ะ คราวนี้นุชฝากเรื่องนี้ค่ะ ถ้าการคีย์ขายแล้วระบบแท็บเล็ตเกิดปัญหา เช่น พี่มันค้าง พี่หนูปริ้นใบนี้ไม่ออก พี่มันไม่ run ต่อในระบบถัดไป นุชอยากให้โทรไปที่คนเหล่านี้นะคะ <laughs> อย่าโทรหานุชกับเบียร์หรือเอ่อแต่โทร back office ได้นะ เพราะว่าเขาจะได้ช่วยช่วยดูให้ได้ แต่พวกนุชอะดูหน้าระบบไม่ได้ และต้องบอกว่าไม่แม่น บางทีก็จำไม่ได้ พอน้องพูดมาติดตรงนี้ทำไงวะอะไรเงี้ยคือคือมันเราไม่ได้ดูตรงส่วนงานตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มคนเหล่านี้ทุกคนจะได้รับการช่วยเหลือเร็วบางทีลูกค้าอยู่ตรงหน้าแล้วโทรหาพี่นุชพี่นุชก็ต้องวางสายแล้วก็บอกเดี๋ยวพี่นุชโทรไปถามพี่เบญจพรก่อนว่ามันคืออะไรหนูโทรไปเลยโทรไปตรงเนี้ยมีคนรับสายแล้วก็ช่วยเหลือนะคะโอเคเนาะท้ายสุดค่ะกี่โมงละโอ้ย
อ๋อระบบขัดข้อง แท็กภาษี
<laughs> อ่ะภาษีค่ะณวันนี้ขอยืนยันข้อมูลเดิมของสรรพากรไปก่อนเขาบอกว่าของซื้อประกันสุขภาพให้ตัวเองก็ลดหย่อนได้ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะปีนี้นุชก็ใช้ไปแล้วนะนุชขี่เข้าไปแล้ว
แต่มันรวมกันหนึ่งแสนใช่ไหม
รวมกันหนึ่งแสนค่ะก็ใช้เข้าไปหมดทุกตัวเลยค่ะพี่กุ๊กเนี่ยรอเงินภาษีคืนขี่ไปสองสัปดาห์แล้ว
แต่หนึ่งแสนมันก็เกินแล้วอ่ะประกันธรรมดามันก็เกินไหมอ่ะ
หนูไปถึงบำนาญแล้วหนูไปถึงบำนาญแล้วหนูได้เงินภาษีคืนเยอะทุกปีเลยเพราะหนูไปซื้อบำนาญนี่แหละมันเลยแบบได้ช่วย
ซื้อเต็มไหมคะเต็มสองแสนไหมคะ
ยังค่ะ
ถ้าเหลือๆก็มาซื้อ Energy ได้นะ
มุกมุกบริษัทก่อนก็เลยยังไม่ทันได้ไปซื้อบำนาญเกินสองแสนคือที่ซื้อเพราะว่าฐานภาษีมันเกิน
มันต้องลดหย่อน
มันช่วยได้เยอะมากเลยนะแล้วที่แน่ๆคือตอนที่แก่มีสามีแต่ไม่มีลูกมั่นใจว่ามีเงินเออนะคะเรามีเงินเลี้ยงมีมีคนดูแลเราอะไรอย่างนี้อ่ะอย่างนี้ค่ะซื้อประกันสุขภาพให้ตัวเองรวมกับเบี้ยประกันสุขภาพแสนแรกถ้าลูกค้าแสนแรกเต็มแล้วก็ไม่ต้องไปพูดเรื่องภาษีเรื่องนี้กับเขานะคะแสนแรกได้
เราก็เอางี้ไว้ อ่าอ่า
สองหมื่นห้าพัน บาทแต่เบี้ยที่จ่ายมาเนี่ยปกติเบี้ยประกันสุขภาพเนี่ยมันจะไม่ได้เอาไปลดหย่อนได้เต็มคือหนังสือบริษัทประกันภัยอะค่ะเขาจะออกหนังสือให้แบบนี้นะคะถ้าเราซื้อเบี้ย สามหมื่น สมมติพี่นุชซื้อ full option สามหมื่น
อืม
แต่เบี้ยที่บริษัทประกันออกมาในหนังสือรับรองชำระเบี้ยเอาไปลดหย่อนได้จริงอาจจะประมาณสองหมื่นห้าพัน
ก็แพงกว่า
หรือ สองหมื่นเจ็ดพัน เพราะอะไรนี่ไงมันมีเงื่อนไขไม่ใช่สัญญาทุกตัวที่อยู่ใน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 ประกันสุขภาพจะเอาไปลดหย่อนได้หมดนึกออกไหมมันมีตัวที่เขาระบุไว้ว่าอันนี้ลดได้อันนี้ลดไม่ได้ดังนั้นบริษัทประกันภัยเขาก็จะคำนวณให้เราแล้วแหละเราก็คีย์ไปตามยอดนั้นใครยื่นทางเน็ตคิดว่าปลอดภัยเบี้ยอย่างที่บอกจ่ายไป สามหมื่น เนาะแล้วในหนังสือมันก็ออกว่าลดหย่อนภาษีได้แค่ สองหมื่นเจ็ดพัน ปรากฏว่าฉลาดค่ะคิดว่าฉลาดกว่าสรรพากรคิดว่าเขาจะยอมขาดทุนเหรอคีย์เบี้ยเข้าไปว่าลดหย่อนเบี้ยประกันสุขภาพ สามหมื่น สรรพากรขอเอกสารจ้ะ และตอนสแกนเอกสารไปคุณจะบอกเขาว่ายังไง แทนที่จะได้ภาษีคืนดีไม่ดีเขาตรวจสอบไล่หลังเลยนะ เพราะถือว่าคุณไม่สุจริตเขาเจอไง
ใช่
อืม และปีนี้รู้สึกเป็นปีแรกที่เงินคืนช้ามาก ปกติเห็นบอกว่ายื่นทางเน็ตแล้วสรรพากรจะคืนให้ก่อนถ้าเขาไม่สงสัย
หนูกว่าจะกลับมาเป็นอาทิตย์เลยค่ะ
ของนุชอะสองอาทิตย์แล้วค่ะ ตอนนี้เพิ่งขึ้นว่าส่งเงินคืน
สรรพากรกว่าจะกลับมา
ยังไม่ได้เลยรอรอ
อ่ะสุนทรีใช้หมดแล้วนี่สุนทรีได้คืนแล้วใช้หมดแล้วเขาไม่ได้จ่ายก่อน
บอกเขาสิ
<laughs> นานมากเลยอะเออ ปกติอาทิตย์เดียวก็ได้เงินแล้วอะ
ทำไมเลี้ยงไก่ตื้อ
อ๋อเหรออ่ะโอเคอ่ะนี่ค่ะ ถ้าซื้อให้พ่อแม่ตัวเองก็ลดได้นะคะ พ่อแม่ตัวเองได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พ่อแม่คู่สมรสเป็นเขยเป็นสะใภ้ก็ซื้อให้เขาได้นะคะ เป็นของขวัญก็ลดได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกัน
พ่อแม่คู่สมรส
ใช่ค่ะ แต่มันจะมีเกณฑ์ค่ะ พี่กุ๊กมันจะบอกว่าพ่อแม่คู่สมรสตลอดปีภาษีต้องไม่มีรายได้ ต้องเกินต้องไม่เกินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือกฎเกณฑ์ที่นุชใส่มาให้แล้วนะคะ ถ้าเขาอยู่เหนือนอกกฎเกณฑ์เนี้ยเขาก็คือลดไม่ได้นะคะ ค่าห้อง สองพัน ของเราพอไหม ดูค่าห้องดิ แต่มันทำอะไรไม่ได้อะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ต้องรอจนครบสัญญาก่อน Product น่าจะมีการปรับ
ต้องไปนอนแหละโรงพยาบาลตำรวจ
นะคะ อืม
โรงพยาบาลตำรวจ
ใช่ใช่ โรงพยาบาลรัฐบาล สองพัน ยังได้อยู่นะคะ ค่ารักษาค่ะ มะเร็งเป็นไง กี่แสน กี่ล้าน รักษาแล้วหายไหม ไม่ แต่ก็ปล่อยให้ตายไม่ได้เนาะ ก็ต้องรักษาใช่ไหมคะ โอเค เอออ่ะ ตารางค่ะ อบหนึ่ง อย่าลืมนะ มันมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นปะ ถ้าเมื่อไหร่มันอยู่ในส่วนอวัยวะที่เสียแค่หก เอ่อ ส่วนเดียวแล้วจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หนูไม่บอกเขาว่าตามตารางอบหนึ่ง ปริ้นให้ลูกค้าก็ได้นะ ลูกค้าก็จะเข้าใจว่าลูกค้าได้ สามแสน เสียสายตาข้างเดียวคุณจะมาเอาเงิน สามแสน ได้ไหม ไม่ได้พี่คะ พี่ต้องไปตัดแขนเพิ่มตัดเท้าเพิ่มนะคะ เพื่อให้ได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะนะคะ
สองข้าง
แต่อย่าอย่าแต่แต่แต่อย่าลืมนะของเราอ่ะการขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์อันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นไฮไลท์นะ
สองข้าง
ถ้าบี้ขยี้ขายให้ดีนะ ขายได้เลยอ่ะ เพราะว่าประกันอุบัติเหตุอ่ะ
ของเราได้
หออินอ่ะถึงมันจะดียังไงแต่อุบัติเหตุจักรยานยนต์ได้กี่เปอร์เซ็นต์คะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะ
ได้หมด
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเหรอ
ใช่
เอาตายแล้วเป็นลูกค้าไงวะเนี่ย
ของอินน่ะเหรอ
เดี๋ยวต้องไปดูแล้วเดี๋ยวหนูต้องไปดู
ได้หมดเราเคยให้ให้วินมอไซค์ทำไงวินมอไซค์แบบตรงปากซอยแถววังอ่ะ
เอออ่ะโอเคนี่เวชภัณฑ์สองที่นุชพูดเมื่อกี้ เวชภัณฑ์สองนะคะ แล้วก็มีเว็บไซต์ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวทุกคนลองไปดูเอา เดี๋ยวส่งให้ อ้าว สุดท้ายท้ายสุดจริงๆ เรื่องของข้อยกเว้นแชร์สั้นๆหนึ่งนาที ข้อยกเว้น ยี่สิบหก ข้อนี้ เป็นข้อยกเว้นทั่วไปที่อยู่ในประกันสุขภาพ แล้วก็อยู่ในท้ายเล่มกรมธรรม์นะคะ ซึ่งมันได้แก่เรื่องของโรคเรื้อรังเสริมสวยตั้งครรภ์โรคเพศสัมพันธ์ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะ มีใครเป็นโรคนี้ไหมอ่ะ ร้องขออยู่โรงพยาบาลสายตาเกี่ยวกับฟันยาเสพติดนะคะ ภาวะทางจิต พวก เอ่อ ไบโพล่า ใครเป็น ใครเป็นโรคซึมเศร้า อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รับนะคะ ไม่รับประกันเนาะ เนี่ย ปลูกฝีหรือฉีดวัคซีนก็ไม่รับนะคะ แพทย์ทางเลือก ฆ่าตัวตาย อ่ะ เล่นมาทุกสาขาแล้วมีใครแอบฟังคลิปพี่ป่ะ
ฆ่าตัวตาย
ถ้า ประกันสุขภาพฉบับนี้ลูกค้าถือไว้และลูกค้าฆ่าตัวตายลูกค้าจะได้รับสิทธิ์ความคุ้มครองไหมคะ
ได้
ใครว่าไม่ได้ยกมือ ใครว่าไม่ได้ยกมือ ใครว่าได้ยกมือ
ไม่ได้
หนูว่าไม่ได้เหรอ
ได้
หนูได้ไหม ได้ทำไมถึงคิดต่างกับเพื่อนว่าไม่ได้
เขาไม่คุ้มครองว่าเขาฆ่าตัว ฆ่าตัวตายอะพี่ไม่น่าคุ้มครอง
ก็พี่ก็พูดอยู่เนาะว่ามันคือ
จงใจไงจงใจเอาเงินประกันป่ะ
ไม่พี่พูดอยู่ว่ามันคือข้อยกเว้น ถูกป่ะแล้วมันก็คือการฆ่าตัวตายถูกป่ะ ใช่ไม่จ่ายค่ะฆ่าตัวตายเราไม่จ่ายค่ะเออ
เออเป็นไงล่ะ
อ้าวชิ้นไหน
เอากระเป๋า
พี่เบลพาของหนูไป
ฮะ
ฮะ
อ๋อแนแนแนนแนนรอเล็งกระเป๋าเดี๋ยวมันจะตอบอีกคำถาม
อะไรทำไมเออทำไมมีทำไมมีพายกระซิบอ่ะทำไมมีพายกระซิบ
เอาอยากได้
ประกันสุขภาพฆ่าตัวตายไม่จ่ายสินไหมนะคะ
ก็เหมือนมันจ่ายเอาเงิน
ประกันชีวิตประกันชีวิตจ่ายสินไหมไหมคะถ้าฆ่าตัวตาย
เอาเร็วๆตอบเร็ว
ถ้าปีที่สองอะจ้ะ
เออ
อ่ะคนอื่นว่าไงคะ
ได้
ปีสองจ่าย
ได้ประกันชีวิต
ปีที่สองเป็นต้นไป
ฆ่าตัวตายต้องฆ่าต้องฆ่าหลังจากกี่ปี
สองปี
ปีสองไปแล้ว ประกันชีวิต
พี่กุ๊กใกล้ถูกนะแต่ตอบให้จริงๆอ่ะประกันชีวิตถ้าตั้งใจฆ่าตัวตายต้องฆ่าหลังจากกรมธรรม์มีผลบังคับมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี
ใช่
แต่สองปีคือถ้าเกิดว่าปกปิดเรื่องของสุขภาพแล้วเสียชีวิตเนื่องจากสุขภาพคุณต้องอดทนไว้ให้มันเกินสองปีแล้วค่อยตายนะ
ใช่มันถึง ไม่งั้นมันจะเป็นโมฆะ
ใช่ค่ะเขาก็จะจ่ายคืนทุนเอ่อจ่ายคืนเบี้ยให้ไม่จ่ายทุนประกันแค่นั้นเอง
ค่าเบี้ยคืน
นะคะอ่ะรางวัลสุดท้ายแล้ว
อ่ะแนนเร็วเตรียมตอบเอา L L ตอบก็ได้อะ
ฮะ
ไหนๆแกก็ฟังมาจนจบแล้ว
ง่ายมาก ง่ายมากฟังกันมาอยู่ด้วยกันมาทั้งทั้งเบื่อทั้งง่วงทั้งแบบมีเสียงหัวเราะในหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเนี่ยนะคะ ได้อะไรไปบ้าง
เอาตอบแล้วนะ
ได้อะไรไปต่อยอดกับงานของตัวเองบ้าง
แล้ว แล้วอยากได้ของขวัญเปล่า
อ่ะเร็ว
L ตอบเลยลูก L ถึง
ออก
L จะลาออกพี่ก็ให้ L ตอบ
ใช่
เออพี่ให้อิสระในการตอบ
ได้
ใช่
พี่นุชสวยก็บอก
พี่
ให้หมดนาทีเนี้ย
ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเหมือนกับว่า
มาข้างหน้ามา มาข้างหน้าเร็ว
ตรงนี้ได้ไหม
เราไม่ไม่พี่เบียร์ไม่ถ่ายเท้าพี่เบียร์ไม่ถ่ายเท้า
ไม่เป็นไร L อ่าไม่เป็นไรพี่เดียตัด
อ๋อ
เรา
เท้าทิ้งนะลูก
เราจะโชว์เราจะโชว์ทุกเขตค่ะเวลานุชจบการบรรยายแล้วนุชต้องสรุปแล้วก็เอารูปคลิกไปโชว์ท่านเขตค่ะ
อ๋อ อยากว่ะ
อ่า
อ่ะหนูได้อะไรบ้างลูก
มาเท้าสวยแล้วเรียกไปข้างหน้าเฉยเลยอ่ะ
ก็ ขอบคุณพี่นุชนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหมือนกับว่าการความรู้เกี่ยวกับทำประกันอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ได้อัดเสียงนี่หว่า
ใช่แล้วก็ สามารถรู้เกี่ยวกับแผนต่างๆของไทยวิวัฒน์นะคะจากที่ไม่เคยรู้มาก่อน
นี่เอาแบบเมื่อวานฉันก็ได้
<laughs>
<laughs> แล้วหนูจะไปแบงค์ไหนคะลูก
อ๋อเปล่าค่ะกลับไปทำงานที่บ้าน
อ๋อเพราะว่าเพราะ
อบตค่ะอบต
เพราะว่าเพราะว่าถ้าไปที่อื่นก็เอาความรู้พวกนี้ค่ะไปต่อยอดได้เนาะเพราะว่าถ้าเราอยู่แบงก์ก็ไม่พ้นเรื่องงานขายอยู่แล้วนะคะ
จะขายพี่เลย
ได้อย่างอื่นอีกไหมคะมีเพิ่มเติมไหม
ก็ อืม
มีไหม
มันก็ได้เป็นประสบการณ์
ใช่ค่ะเป็นประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับ
แม่ช่วย
แม่ช่วย
เหมือนกับว่าถ้าวันข้างหน้าออกไปอยู่เหมือนราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเอาความรู้ที่ได้วันเนี้ยค่ะมาเหมือนกับว่า ถ้าสนใจซื้อประกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอออะไรพวก
แนะนำเอเนยีนะลูกสนใจซื้อ
ก็จะมีความรู้
ได้
ประกันเอเนยีไปเชียงราย
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ เราไม่เคยออกสื่อ โอเค
ถ้าทางอบตจะซื้อประกันแนะนำเอเนยีนะเดี๋ยวพี่จะไปเชียงราย
อ่านะคะ
เนี่ยเนี่ยตอนที่เบียร์บอกพี่ไม่เงียบนะบอกไว้
ใช่ หนูเอาพวกนี้ไปต่อยอดถึงจะไปอยู่องค์กรอื่นที่ไม่ใช่แบงก์ก็ยังมาส่งให้พี่ๆเขาได้ว่าเออสนใจเดี๋ยวหนูให้พี่ๆมา ก็ช่วยกันนะคะ เอาเป็นว่าสุดท้ายละวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ผ่านมาเราอาจจะมีอะไรที่แบบถูกใจกันบ้างไม่ถูกใจกันบ้างพี่นุชดุไปบ้างหรือบางทีก็เป็นนางฟ้าไปเลยนะคะหรือบ้าไปเลยก็มีแบบนี้เหมือนกันนะคะก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าทุกอย่างที่ทำไปความรู้ทุกอย่างที่ให้ไปเสริมให้ไม่ได้อยากรบกวนเวลาของทุกคนมากหรอกแต่เราไม่ได้มาเจอกันแบบนี้บ่อยพายุวัฒน์เนี่ยต้องนานๆทีเลยเนาะนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ความรู้เต็มที่แต่วันนี้ไม่ต้องจดจำค่ะเพราะว่าคลิปที่เบียร์อัดอ่ะก็จะเห็นว่าพี่ก็ลงของทั้งสาขาอื่นด้วยเพราะต้องบอกว่ามันมีความต่างบางสาขาอาจจะต้องปูพื้นกันเลยบางสาขาแบบปุ๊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 บอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าทุกๆการเรียนรู้ทุกๆคลิปอ่ะถ้าดูให้ดีอ่ะแล้วเรารักในงานนี้จริงๆอ่ะ มันได้ไอเดียจริงๆนะเพราะพี่ก็ได้พวกเราเป็นครูบางไปบางไปบางสาขาก็เอ้ยเออเรื่องนี้เราคิดไม่ถึงเลยว่ะอ่ะวันนี้เผอิญมีคำถามจากสาขาจามจุรีสแควร์มาลืมแชร์พอพูดเรื่องเรื่องของสาขา ถ้ามีลูกค้าวันนี้มาซื้อกับเราอายุสิบห้าปีวันนี้อายุสิบห้าปีเราคิดเบี้ยลูกค้าคืออายุสิบห้าถูกไหมและปีหน้าถ้าลูกค้าอายุสิบหกปีลูกค้าต่ออายุลูกค้าต้องใช้เบี้ยอายุสิบห้าหรือสิบหกคะ
สิบหกแต่มีส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์
ตบมือ
มีอะไรนะ
อ่ะเอารางวัลเอารางวัลมา
เราจ่ายค่าไม่ไม่เราจ่ายค่าไก่ค่ะเออ ตบมือ
รางวัลสุดท้ายโอ้โหรางวัลสุดท้าย
คุณนุ้ยหันไป คุณนุ้ยหันไป อ่าจริงค่ะ
ไม่จริงเลยนะ มีเยอะเลย
เออ
ดู
นะ
ดูช่วงอายุของพี่ให้ดี
น้องบอกร้อยเดียวค่าไก่ไม่พอ
ก็เฉพาะที่เรากินสองคนไง
อ๋อดูช่วงอายุแล้วได้ส่วนลดเพราะว่าจะต่ออายุใช่ไหม
เฉพาะเรากินสองคนไงอ่ะโอเค
ดูช่วงอายุ
ใช่ อันดับแรกก่อนเลยคือถ้าแต่บอกเลยว่าน่าจะไม่ปรับเบี้ยแล้วล่ะค่ะปีนี้สบายใจได้เนาะเพราะว่าปรับต่อไม่ได้แล้วถ้าปรับก็ไม่ต้องขายแล้วยกเลิกออกจากเชลฟ์ไปเลยนะคะก็จะบอกว่าถ้ามีการปรับเบี้ย เอ่อไม่ปรับบอกแล้วว่าไม่ปรับโอเคก็ให้ดูก่อนว่าลูกค้าปีที่แล้วอ่ะเขาอายุเท่าไหร่ แต่สำคัญคุณนุ้ยต้องเพิ่มอีกอย่างต้องดูวันเริ่มต้นสัญญาด้วยว่ามันเป็นช่วงคาบเกี่ยวของอายุลูกค้าเท่าไหร่แต่ถ้าสมมติว่าโอเควันเริ่มสัญญากับตัวอายุลูกค้าปีหน้าเขาเปลี่ยนเป็นสิบหกพอดี
อืม
เบี้ยเขาต้องคิดที่เบี้ยสิบหกนะคะเพราะเขาจะได้เบี้ยที่ถูกกว่า
อืม
ตรงเนี้ยบอกลูกค้าไปได้เลยว่าวันนี้เขาอาจจะต้องจ่ายเบี้ยเหมือนแพงเนาะแต่ถ้าได้ใช้ขึ้นมาไอเบี้ยหลักหมื่นไม่แพงนะถ้าไปเจอค่ารักษาหลักล้าน ถูกป่ะอย่างน้อยตัวนี้ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาแทนที่จะต้องควักเงินทั้งหมดหรือไปกู้หนี้ยืมสินมาอ่ะโยนภาระให้บริษัทประกันเถอะแต่ปีหน้าเบี้ยพี่จะเหลือเท่านี้นะคะซึ่งสิบห้ากับสิบหกอะเบี้ยมันต่างกันเหมือนครึ่งๆเลยอะนะคะพอดีผู้การหงเหก็ถามมาก็เลยบอกเปียว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องไม่ลืมที่พี่จะแชร์เรื่องนี้ด้วยก็เป็นคำถามแล้วก็เป็นจุดขายที่น่าสนใจนะพี่กุ๊กหรือถ้าเขาอายุห้าสิบแล้วปีหน้าเขาอายุห้าสิบเอ็ดอันนี้ก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวที่เบี้ยลดลงอีกและแถมได้ส่วนลดอีก
เป็นไอเดียได้
สิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
นะคะ
เพราะว่าไม่มีเคลม
ใช่โอเค
ได้ส่วนลดเหมือนกัน
อ่ะมีคำถามไหม มีอะไรเพิ่มเติมไหม ฝากพี่เบียร์ไว้ในอ้อมใจ
พี่เบียร์ไม่ present เลยวันนี้จะตั้งใจ
ก็
พี่
ฟังพี่เบียร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่กุ๊กอย่า
เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวน้องจะไม่ได้อะไรเลย
นะอย่านะอย่า อย่าอย่าเดี๋ยวสักวันเกิดเบียร์แบบเฮ้ยฮึกเหิมพี่นุชไม่ต้องเดี๋ยวผมจัดการเองงี้
อย่า
เดี๋ยวจะเสียเวลาน้องแล้วครับ
เออ อ่ะมีไหมคะพี่กุ๊ก
อ่า ไม่มีค่ะก็คือได้ได้ความรู้กับพี่นุชเยอะมากมีอะไรสงสัยถามพี่นุชได้โม
ได้
มีอะไรสงสัยถามได้นะคะ
โมเก่งอยู่แล้ว คุณนุ้ยก็เก่งคือจริงๆต้องบอกว่าทุกคนอะโอเคอยู่แล้วแต่เพียงแค่มันขายหลาย product เนาะบางทีมันก็ลืมบ้างอะไรบ้างเนาะพี่นุชเองขนาดพูดทุกวันพี่นุชก็ วันนี้ก็ยังรู้สึกว่าเออบางทีมันก็ติดติดขัดขัดเหมือนกันคือใจอะมันคิดไปหลายเรื่องไงอืม
เราจะได้เอาเป็นประสบการณ์ถ้า
ที่สำคัญรีบด้วยคือเข้าใจเนื้อหามันเยอะแต่ก็พยายามขมวดให้แล้วนะ <laughs> โอเคได้
ก็เร็วนะเร็วอยู่เร็วอยู่อะไรอย่างเงี้ยได้ความรู้
งั้นก็ขอบพระคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่นุชมากนะคะอันนี้มีของขวัญแจกพี่นุช
จ้า มามาถ่ายรูปด้วยกันไหมอ้าวเบียร์